สวัสดีสวีดายพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่เข้ามาทริปลาวิเดสเมื่อนี้บรรยากาศนครหลวงเวียงจันทร์รู้สึกว่าจะมีนำหมอกปกลุมหลายพอสมควรเนาะจะเหตุให้บรรยากาศเหมือนท้องฟ้าฝนจะตกนี่แหละเบื้องบรรยากาศคึมๆอยู่คือฝนจะตกแต่ว่ามันบดตกถ้าว่ามันตกมาคือจะสะับคือจะสบายดีเนาะเพราะว่ามันเป็นอึมครึมอมึคอมครึมจังได๋ก็บ่บู้ ท้องฟ้ามืดมัวอยู่เนาะบ่เห็นมีแต่ขี้เมฆปกคลุมไปทั่วนครหลวงเวียงจันทน์เลยฮู้ว่าวแขวงอื่นเป็นจังได๋ก็เห็นว่าคือเมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกอยู่น้อยหนึง่งแต่ตกน้อยเดี๋ยวหนึง่งคันมันตกหลายนี่บรรยากาศหรือว่าท้องฟ้าฟ้าลังฝนมันน่าจะดีขึ้นเนาะแต่ว่าเห็นว่ามันมีเมฆมีหมอกก็เหดให้ความหนาวบรรยากาศความหนาวของนครหลวงเวียงจันทร์รือ ว่าในประเทศเราก็เหตุให้บรรยากาศหนาวขึ้นกว่าเก่าบนแนวใจว่าทางภาคเหนือควนเป็นทังใดคือที่หนาวหลายเนาะเมื่อนี้นะครหลวงจันทร์ก็ประมาณซาวองศาซาวองศากระทอว่าหนาวพอสมควรตอนนี้เวลาประมาณ7จ็ดโมงแปดโมงเช้าเนาะครับเจ้าออกจากบ้านเพื่อจะไปออกกําลังกายก็เห็นว่าบรรยากาศอึมครึมอยู่แต่ว่าถานนยังก็ยังโลง่งยังสบายดีบ่มีแขกบรรากา่มีคนเดิน,นาทางหลายปันไดเนื่องจากว่า อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศหนาวแดดเนอะอันน,น,นี้อันนี้เส้นทางจากาเส้นทางดงโดกไป4 5 0ปีซึ่งเป็นเส้นทางใหญ่พอสมควรเนาะหน้ามหาวหิลัยแห่งซาดซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านข้าพเจ้านี่เองบรรยากาศฟ้ามืดฝนคิดว่าเห็นแสงแดดมาน่อยนึงแล้วคิดว่ามันน่าจะแดดอยู่ตอนบ่ายนี่แหละแต่เบิ่งน้ำกัน จะดีใจน้อยน,นึงเพราะว่าเหตุ YouTube มาได้ประมาณเกือบ2ปีเหตุแท้ๆได้ตั้งแต่เกิดล็อกดาวน์พนั้งนัอิฐพน่ะล็อกดาวน์มาก็ได้เหตุ YouTube ได้ลงมือตั้งจิตตั้งใจเหตุ YouTube มือนี้อธิตกรก็ได้ผ่านกติกาผ่านกติกาผ่านเงินไขทุกอย่างแดียวตอนนี้ต้องรอท่าจดหมายจากทาง YouTube ก่นอนเนาะจักจังใดก็ขอขอบใจทุกคนทุกท่านที่่ามาซอยเสริมสร้าง เห็ hay, ああุให้ข้าพเจ้าผ่านจุดนั่นมาได้เนาะก็จะพยายามสู้ต่อไปจังใดขอฝากเป็นกำลังใจขอฝากติดตามเป็นกำลังใจเด้เด้อจังใดขอฝากาทริปลาวเพื่อจะได้เบิงเรื่องราวต่างๆในประเทศลาว,วามีอย่างเกิดขึ้นมีอย่างใหม่มีอย่างเกา่าและมีอย่างที่น่าสนใจฮิตของประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเนาะถ้าท่านใดที่บ่กเคยมาประเทศลาวก็ข้าพเจ้าขอเป็นผูหนึ่งเป็นตัวแทนในการ ทรงเสียงบอกเราเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศลาวจังใดก็ฝากติดตามเพื่อทา่บบานจะบุญพาดเรื่องราวต่างๆที่ข้าพเจ้าจะนําเสนออยู่ในประเทศลาวหรือว่าอยู่ในสมุนใดกยกยานะค้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งที่มักเดินทางไปละหลายปอนะหลายที่ก็จะเก็บเอาบรรยากาศคิดของประเพณีภาพบรรยากาศของหมู่บ้านสมุนแห่งนั้นมานําเสนอมาแลกเปลี่ยนให้บรรทานที่ว่าจะเข้ามาสมมาเบิง่ง ติดตามพวกเขาทั้งได้ก็ขอขอบใจและก็หวังวา่าทานจะสืบต่อให้กําลังใจสิ่งกันรละกันเพื่อช่อวยเหลือส่งเสริมโปรโมทประเทศเราให้สู่สากลหรือว่าให้มูมคูที่ว่ายังประทานมาก็ให้เห็นภาพบรรยากาศเมืองเราในหลายๆมุมเนาะหลายๆม,มุม,มจะขอขอบใจ